Yo what's up กลับมาอีกแล้วกับ Neighbor Back From Hell ใช่ไหม ใช่ ไม่รู้ไปก่อน เหลืออีก 3 อัน วันนี้อยากจะเล่น 3 อัน เก็บให้ครบ 50 แล้วก็ยังเหลืออีกเยอะ <laughs> ยังไม่หมด ยังไม่หมด มา มาแล้ว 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 มีห้องใต้ดินไหมห้องใต้ดินโดนล็อกอะ ลงไม่ได้โอเค ขั้นแรกหาของก่อนเลย มีกองเนื้ออยู่ตรงนั้น ก็ได้อะไรมากิฟล็อก แล้วก็ตัวตะปูมา มีอะไรบ้างในนี้ เฮ้ยกล้วย ในตู้เย็นมีไข่ไหม ไม่มีไข่ ลงล่างมา ทำอะไรเนี่ย ลงมากินสเต็ก เราต้องขึ้นไปหาของข้างบนอีก โอเค กินสเต็ก แล้วก็กินไวน์ใช่ไหม แล้วก็ไปเอาเนื้อ ย่อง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  เย้ เอาของเอาของมีไหมระวังยังไม่เปิดประตู ได้ ได้แล้วแอบแอบแอบฟึบ ไม่ได้แอบฉันหรอกบอกเลย ข้างนอกนี่เอาอะไรได้บ้างวะ ไปข้างล่างดีกว่า ย่องย่องย่อง ย่องย่องย่อง อ่ะเอาเกิบไป ใส่เกิบเรียกว่าใส่เกิบ นี่มานี่ นั่งกินอร่อยอร่อย ยำยำ ดื่มน้ำดื่มน้ำ ไปเร็ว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  อันตรายอันตรายอันตราย ข้างบนเขาทำอะไรบ้างอะ อ๋อแค่มาลด เอาเนื้อมาย่าง แล้วก็ลงไปกินโอเค รูทีนเข้าใจง่ายรูทีนเข้าใจง่าย มา เอาอะไร ใส่ได้ไหม ใส่ได้ นี่ใส่ได้ไหม ไม่ได้อ่ะไม่ได้กลับ โอเคเก็บล็อก กล้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะขึ้นมาจะขึ้นมา กล้วยวางได้แอบ เงียบ เราจัดลื่นกล้วยก่อนหนึ่งดอกเบาๆเบาๆ <laughs> เขาเรียกว่ามีน้ำโห ไปชิวชิวชิว เก็บกล้วยแล้วก็ไปซะ ไฟไหม้ <laughs> ดับไฟดับไฟดับไฟเร็ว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  ฉีดใส่หน้าตัวเองอีก <laughs> โอ้โหชีวิต <laughs> ลงล่าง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  เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ เฮ้ยกลับมาสเต็กแล้วแล้ว จัดให้สาสมใจเลยทีเดียวเชียว เรียบร้อย เก็บ นั่งกินสเต็กอร่อยอร่อย เราไปแล้วกินเขาเรียกสเต็กอะไรนะสเต็กเกิบ ตายแล้วมั้ง ยู่เรียบร้อย เรามาเลข8กันดีกว่า เริ่มแรกต้องหาของก่อนมา โอเค ข้างล่างมีอะไรบ้างลงมาดูดิ เฮ้ยคืออะไรเฮ้ยมันเหมือนกันเจอแล้วนี่ไง เอ๊ะทำไมเป็นรูปมือทำอะไรได้ ปล่อยน้ำเหรอ ปล่อยให้หมดทำอะไรได้บ้างหมุนให้หมด เฮ้ยมันลงมามันลงมาวะมันลงมาวะ
Uh-uh. Uh-uh.
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเข้าตู้ดีกว่าปลอดภัยกว่า เย้ย ท่อแก๊สดีกว่า เข้ามาดูดิในนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร อยู่ในนี้ต่ออยู่ในนี้ต่อ ร้อนไหมล่ะ กดแล้วกดแล้วกดแล้ว นี่ทำอะไรได้ แป้งได้โอเค แน่นอนหินพวกนี้มันโรยได้อันนั้นอยู่ในห้องน้ำหาของ อะไรวะ หนังสือ แกล้งอย่างรวดเร็ว
Uh-uh. Uh-uh.
เขาลงล่างวะเขาลงล่างวะ มีอะไรในถังขยะบ้าง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวสายไฟ ข้างล่างเมื่อกี้เจอน้ำอยู่ โอเคเขาขึ้นบน เฮ้ยมันถอดฟิวเหรอ เอาเสร็จโจรนี่ทั้งนั้นอะ ไป เดี๋ยวต่อไฟให้ไม่ต้องห่วง <laughs> ไอ้โดนอะไรวะ เป็นไงเราต่อไฟให้เมื่อกี้ถูกใจไหม กลัว กลัวว่าต้องเดินลงชั้นใต้ไง ไม่ต้องลงอยู่มันอยู่ชั้น3เลยนะ ต่อไฟให้ก็ไม่พอใจแล้วคนเรา ดูความโมโหนั่นสิ ไม่มีอะไร ทุกอย่างปกติดี ทำอะไรไปต่อเก้าโมเดลเก้าอี้เหรอ ไม่ใช่โมเดลอะประกอบเก้าอี้ ซื้อมาจากอีเกียหรือเปล่า นี่เป็นเก้าอี้ประหารละอีเกียไม่ได้ขายเก้าอี้ประหาร โอ้ยมีที่มัดแขนช็อตไฟฟ้าด้วย ไอ้ มาวะเหยียบไหมเหยียบไหม ต้องเหยียบแล้วแหละ เขาเรียกว่าแกล้งแบบคอมโบ เก็บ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  สุดท้ายยังวะ น่าจะสุดท้ายแล้วมั้ง เจียอะไร หลุดไปทั้งแผ่นเลย ระเบิดทุกอย่าง เหลืออะไรอีกเหลืออีกสองอย่างเหลือสองอย่าง สองอย่างคืออะไร อ๋อ ไฟฟ้ากับน้ำ เมื่อกี้เราเปิดน้ำมาเลยใช่ไหม เอ้ย เดี๋ยว ถ้ามันมาหมุนวาล์วน้ำก็แสดงว่า มันจะโดนไฟช็อต ยั่วหมากันยั่วหมากัน มันโดนไฟช็อต เออ เฮ้ย เราต้องรอให้มันปิดวาล์วน้ำก่อน เราถึงจะเปิดน้ำได้ เพราะมันต้องมาซ่อมไอ้นี่ แสดงว่า รูทีนมันต้องมาเปิดวาล์วน้ำ พอเปิดเสร็จปุ๊บ เราก็จะยั่วหมา ให้วิ่งขึ้นมาหาหมา แล้วเราก็จะปิดวาล์วน้ำ เอ้ย เราจะเปิดวาล์วน้ำ นี่ อันนี้เราแอบเปิดไว้แล้ว เอ้ย แอบปิดไว้แล้ว ในท่ออันอยู่ แสดงว่า วาล์วได้ถูกเปิดแล้ว มันก็ต้องมาปิดวาล์วน้ำเพื่อมาซ่อมไอ้นี่ มาละมาละ ปิดวาล์วน้ำ สีฟ้าหันไปด้านโน้น ลงสิเฮ้ย โอเคเรียบร้อย เราคลิกระยะไกลได้ไหมได้ ร้อยเข้ามาละ ตามสูตร น้ำพุ่งออกมาไหมน้ำพุ่งออกมาไหม เรียบร้อย กว่าจะได้ หาวิธีตั้งนาน มา ด่านสุดท้ายด่านสุดท้าย มา ฟาร์มของก่อนอย่างแรกฟาร์ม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  ข้างล่างมีอะไรบ้าง ข้างล่างมีปูมีปืนไม่ใช่มีปูน กับมีลูกตา หนูตัวจี๊ด โอเค ได้แล้วบนโต๊ะมีอะไรบ้าง ได้อะไรมาตะปูเหรอ ขึ้นข้างบนไป ห้องน้ำมีอะไรบ้างห้องน้ำห้องน้ำ ขยาย เล่นกว้างๆ ห้องน้ำไม่หนูมีอะไรบ้าง โอเคได้กาวมา เขาไปไหนเขาไปเอาขวดสเปรย์ เขาจะลงล่างไหมวะ go to โอเคไปดูดไปไปดูดไป ได้อะไรสายไฟ มีอะไร ผู้บ่าวฟังเพลงอ่ะผู้บ่าว <laughs> แค่ลองเป่าดูไม่มีอะไรแค่ลองเป่าดู เฮ้ยแสดงอันนี้ก็ใช้ได้มันมีสองอัน มันเอาแค่มาเรียกเฉยๆอะไม่ได้คะแนนอะไรเลย เย้ยไปเล่นปืนไปเล่นปืน เข้าตู้แอบ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ปรับออก ย่องย่องย่อง มีอะไรให้ฟาร์มบ้าง เฮ้ยวิ่ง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  วิ่งวิ่งแอบปึ๊บ ไม่ได้แอมฉันหรอกหมา ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอาจจะรถวิ่งผ่านมาตกใจตื่นเฉยๆรีบเล่นหมวกแล้วลงไปได้แล้วไป น่ะเหรียญทองซะด้วย ไอ้หยิบของได้วะ เสียงดีเสียงดี โอเคมันจะหยิบสเปรย์มาขัด หยิบ โอเคตอนนี้มีอะไรใส่ได้ใส่ไป แอบใต้เตียงเหมือนเดิม ยับ เย้ย หมายังไม่ทันนอนใจร้อนไปหน่อย ไม่มีอะไรเจ้าหมาไม่มีอะไรไม่มีอะไรนอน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  นอนแล้ว เช็ดถ้วยนานไหมไม่นานไม่นาน ไอ้เป่าแตรนี่เราใส่อะไรเข้าไปได้บ้างวะ ลูกโป่งเหรอใส่ลูกโป่งเข้าไปได้ไหม ได้วะ งั้นเตรียมตัวลงล่างกันเถอะ รอก่อน หาแผ่น เราไปนั่งสูบไป แล้วลงไปเล่นปืน ใช่ไหม เราลงไปเล่นปืนใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ โอเคงั้นก็เริ่ม เย้ย ขนาดยืนรอเลยนะ ไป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  ทำไมแบบอะไรเหรอ ใส่ ไป อะไรทำได้ก็ทำ เย้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ใจร้อนไปหน่อย ลืมระบบที่เรียกว่าหมาไปเลย ทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้ <laughs> วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ชั้นบนสุดเลย เอาปืนจุกน้ำปลาไป เอาใส่กระสุนให้ด้วย เสร็จแล้วเฮ้ยใส่หมวกว่ะ ใส่หมวกว่ะ เรียบร้อยติด เรียบร้อย ทั้งเจอหนูทั้งเจอหมวกในเวลาเดียวกัน เฮ้ยเราเหลืออีกสองอย่าง เฮ้ยไปเป่าแตรไปเป่าแตร <laughs> เป่าแตรหรือเป่าลูกโป่งวะ อุ้ย8 นาทีแล้วเหรอนี่ขนาดหาของนะเนี่ย โอเคเขาจะมาหยิบสเปรย์ไปพ่นไอ้นั่น หลังจากเช็ดไอ้นั่นเสร็จเขาก็จะลงมาเล่นปืน เอ้ยใช่ดิก็จะฟังเพลงใช่ เรียบร้อย เนี่ยโคตรใจเย็นนะ อันแน่ ขึ้นชั้น2ชั้น3บ้านมี3ชั้นบวกใต้ดินด้วยเป็น4อันนี้ร้อยเป่าได้ <laughs> แล้วทำไมอันนี้หัวแล้วไม่มีตูดม้าลายเพื่ออะไร <laughs> ทำไมต้องเป็นตูดม้าลายไม่เข้าใจ โอเค โอเคเอาของมาไว้ไปสูบไป ใช่ไหม อ่านมาสแตนบายรอตรงนี้ พอเปิดเครื่องปุ๊บเราก็จะเอาตะปูใส่หัวอ่านให้มันอ่านตะปูแทน เอาแล้ว โอเคเร็ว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 รีบทำงานรีบทำงานรีบทำงาน ไปหยิบไปมาแล้ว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 ใส่ก็ไปดิ ไปยืนยิ้มหน้าสลอนอยู่ได้ แต่ละครนี่ก็โง่เกินคำบรรยายจริงๆ ไป ปกติ เครื่องเล่นแผ่นเสียงจะเป็นเข็มอันเล็กๆ แต่นี่เราใช้ตะปูแทน นี่ไปที่มีแต่ดิน ไม่ใช่ดินธรรมดาด้วยดินปืน อร่อยไหมล่ะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะลงไปเล่นปืนแล้ววะ อันน่าจะอันสุดท้ายละเล่นปืนนี่ โดนไฟช็อตก่อนหนึ่งดอก <laughs> แล้วก็เป็นปืนจกน้ำปลา ยิงนี่ยิงยิงยิง <laughs> เราได้ทำการรีโหลดกระสุนให้ท่านแล้ว ยูกว่าจะจบ ตัดทิ้งไปเยอะอ่ะบอกเลย โอเค ครบ50แล้ว มี66/66แล้วก็เหลืออันนี้ อันนี้ แล้วก็ด่านสุดท้าย น่าจะวันละ3อย่างคลิปละ3อันเรียงกันมา มัน5 6 7 6 5 5แสดงว่าเราต้องเรียงจากซ้าย เอ้ย จากขวาไปซ้ายนี่5 5 6แล้วก็มาเรียง5 6 7ใช่ไหม ใช่มั้ง ใช่แหละ มันจากล่างขึ้นบนน่ะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า ไปละ บายจ้า